ผมครับท่านครับ
สุเทพอะไรนะ
ถาวิชัยครับท่าน
วิชัย
อันนี้ด่านควันดำนะครับ
หัวหน้าสมาชิกเหรอ
ใช่ครับ
ผมไปใส่ไอ้ข่าวที่ไหนเนี่ย
ก็ไปทุกที่ครับท่าน
เหรอเอา
ครับท่าน ครับพี่น้องพามาแวะชมด่านควันดำนะใต้ ต่างระดับวงแหวนพระราม 2นะ เนี่ยนี่เจ้าที่ท่านนี้ถ่ายผมนะ <laughs> เนี่ยครับ เนี่ยรถคันนี้ มีป้ายห้ามใช้ชั่วคราวนะ เดี๋ยวจะพา <coughs> พี่น้องเดินชมนะครับเนี่ย เมื่อกี้ มี เราไม่ค่อยมีข้อมูลนะครับตอนนี้มานำเสนอ พอดีผมผ่านมานะครับก็เลย จะพาพี่น้อง มารับชมกันนะครับนะ เป็นด่านควันดำนะครับใต้ต่างระดับวงแหวนพระราม 2ทิศทางที่ จะมุ่งหน้า
เข้าไปในข้างในเดี๋ยวมันจะเฉี่ยวพี่นะ
ไป ทางด้านแสมดำ ครับครับ
มันจะเฉี่ยวพี่เข้าไปข้างใน
อ๋อได้ครับได้ครับไม่เป็นปัญหาครับ เนี่ย ด่านควันดำนะด่านควันดำ เรา พาพี่น้องมารับชมนะครับเนี่ย เพราะว่า เนี่ย ครับเมื่อกี้ท่านผู้กอง มาขอดูชื่อผมนะเนี่ย อันนี้มีการเรียกรถบรรทุก10 ล้อคันนี้ เดี๋ยวพาพี่น้อง มาเยี่ยมชมสักหน่อยนะเพราะว่ามีพี่น้อง ประชาชนเขาฝากถามแล้วก็ ร้องเรียนมาเยอะนะครับ เนี่ย ดูดีว่าการเร่งเครื่องหรือว่าวัดรอบของเครื่อง จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ ประมาณกี่รอบประมาณ เท่าไหร่วัดค่าเท่าไหร่ถึงจะบอกว่า ดำนะฮะ เนี่ยครับ ตรงนี้ที่เดิมที่เก่านะ ที่ประจำนะครับนะ ด่านควันดำนะครับพอดี ผ่านมาเจอ ก็ มีพี่น้องฝากถามมาเยอะอยากจะทราบว่ามีการวัดแบบไหนอย่างไรค่าเท่าไหร่นะ พอดีผ่านมาเจอก็เลย ลงมาพาพี่น้องมาเยี่ยมชมนะ อันนี้ไม่วัดนะฮะ นี่ครับตอนนี้ไม่วัดนะครับ ใต้ต่างระดับวงแหวน กาญจนาพระราม 2ที่ทางที่จะมุ่งหน้าขึ้นทางด่วนนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีการวัดนะฮะ นี่คือเป็นเครื่องวัดของเจ้าที่ตำรวจนะ เนี่ย ตอนนี้ก็จะมีเจ้าที่ตำรวจอีกนายหนึ่งนะคอยเรียกรถ เข้ามาหยุดจอด ในช่องที่วางกลวยไว้นะเนี่ยครับ นู้นอยู่ทางโน้นนะเจ้าที่หนึ่งนายนะ เนี่ยครับ ดูที่ว่าจะมีการวัดแบบไหนนะ เนี่ยตั้งแต่ผมมายืนอยู่นี่ยังไม่มีการวัดนะ เนี่ยครับ ยังครับเรียกเข้ามาแล้วก็ปล่อยนะเนี่ย ครับ มีการเรียกรถเข้ามา แต่ยังไม่มีการวัด นะครับ ผมยืนสังเกตอยู่นานแล้วนะครับแต่ว่า ยังไม่ได้เดินเข้ามาสอบถามนะครับพอดี มีรถพี่น้องประชาชน1 คันนะครับ ที่ ถูกเรียกตรวจวัดควันดำนะครับ แล้วก็มีป้ายบอกว่า ให้หยุดใช้ชั่วคราวแล้วก็ เพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไข นะครับน่าจะเป็นควันดำนะครับ ผมก็เลย ลงมาสอบถามนะครับนะแทนพ่อพี่น้องประชาชนนะครับ ที่เขาฝากถามมานะครับตรงนี้รู้สึกว่า ด่านตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่า จะทั้งเกือบทุกวันนะ แล้วก็ จริงๆแล้วเรายังไม่มีข้อมูลมากนักนะครับเกี่ยวกับเรื่องด่านควันดำนะครับพี่น้องครับ ว่าจะมีเจ้าที่กรมการขนส่ง มาตรวจร่วมด้วยหรือไม่นะฮะเนี่ย ครับ ถ้าผมมายืนอยู่เนี่ยเปิดไลฟ์สดเนี่ยยังไม่มีการวัดนะ ยังไม่มีการตรวจวัดนะครับนะ เนี่ยครับ น่าเรียกแล้วครับ ดูการเรียกรถของเจ้าที่นะครับ สุ่มเสี่ยงหรือไม่นะครับกับอันตรายนะ เนี่ยครับพอรถที่มาจากทางด้าน บางบัวทองมาทางบางแคนะครับก็จะหลุดโค้งตรงนี้เข้ามาเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปทาง ถนน ไปขึ้นทางด่วนนะครับเนี่ยคันนี้เรียกเข้ามาไม่ทราบว่าลองดูที่ว่าจะมีการตรวจวัดยังไง อ๋ออันนี้ตอนนี้ไม่วัดครับไม่วัดฮะ อันนี้ไม่วัดนะ อันนี้ปล่อยผ่านนะครับคันเมื่อสักครู่ เนี่ยตั้งแต่ผมมายืนอยู่เนี่ย ยังไม่มีการวัดสักคันเลยนะเนี่ย อันนี้คือเครื่องไม้เครื่องมือของเจ้าที่ตำรวจนะ ที่มีการวัดควันดำนะครับผมไม่ทราบว่า มีการตรวจสอบแบบไหนอย่างไรหรือไม่นะครับได้มาตรฐานหรือไม่นะ ต้องใช้คำว่าหรือไม่นะครับนะ เกี่ยวกับเรื่องเครื่องมือ ของการตรวจวัดควันดำนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมเห็นมีแต่เจ้าที่ขนส่งเขาจะมาตรวจรวบนะครับนะ แต่ตรงนี้เนี่ยไม่มีนะ จุดตรงนี้ไม่มีนะครับมีแต่เจ้าที่ตำรวจ จราจรอย่างเดียวนะครับ นี่ครับ น่าจะเป็นจราจรกลางนะ ตอนนี้ยังไม่มีการเรียกนะครับ ตั้งแต่ผมมายืนอยู่ตรงนี้เนี่ย ยังไม่มีการ วัดเลยสักคันนะครับผมก็อยากจะทราบว่าเหมือนกันสงสัยมานานเหมือนกันครับพี่น้อง ขออภัยนะครับพอดีมีเข้า ดูคันนี้คันนี้คันนี้ เนี่ยครับเรียกแล้วครับเนี่ยคันนี้ดูที่ว่า จะมีการตรวจวัดหรือไม่นะครับผมก็อยากจะทราบกันนะ เนี่ย ตอนนี้เรียกตรวจแล้วนะครับเรียกหยุดแล้ว แต่ยังไม่มีการวัดนะ เนี่ยครับ ต้องเร่ง วัดรอบขึ้นเท่าไหร่ยังไงแบบไหนนะ คันนี้ไม่วัดครับ ผ่านครับ นี่ครับไม่วัดฮะ แปลกไหมครับพี่น้อง พอผมมายืนดูมีการวัดนะผ่านหลายคันแล้ว คือมันมีพี่น้องประชาชนเขาร้องเรียนมามากนะครับเกี่ยวกับเรื่อง การวัดควันดำนะ เป็นไปตามกฎและระเบียบหรือไม่นะครับนะ อันนี้เป็นความสงสัยของพี่น้องประชาชนนะครับ เนี่ยเรียกมาแล้วหนึ่งคันนะ เนี่ยครับ อันนี้รถบรรทุก10 ล้อขนาดใหญ่นะครับ อย่าลืมว่าที่นี้เนี่ยมีรถบรรทุกผ่านเยอะครับ เนี่ยครับ เนี่ย อันนี้กดรอบนะ อันนี้ไม่วัดน่าจะไม่วัดครับพี่น้อง นะครับ ผมไม่ทราบว่าเขามีการกดคันเร่งไปที่วัดรอบที่เท่าไหร่ นะครับ ไม่วัดครับพี่น้อง เนี่ยที่ผมยืนอยู่ไม่มีการวัดนะ แต่ถ้ามีการวัดเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องตามไปดูว่าค่าที่ของเจ้าที่วัดได้นะ อยู่ที่มาตรฐานที่เท่าไหร่นะ ต้องบอกพี่น้องก่อนอย่างนี้นะครับว่าเส้นนี้นะครับ เป็นเส้นทางถนนวงแหวนนะครับ มีรถบรรทุกหรือว่ามีพ่อแม่พี่น้องครับ
เลิกด่านแล้วครับผม เลิกด่านแล้วครับผม
อ๋อนี่จะเลิกด่านแล้วใช่ไหมครับท่าน
ได้เวลาแล้วครับผม
อ๋อครับครับ
ครับพี่
อ๋อเจ้าที่ท่านบอกว่าได้เวลาเลิกด่านแล้วนะครับนะ ครับ
มีอะไรข้อมูลเพิ่มเติมรีบแจ้งร้อยเวรได้พี่นะ
ก็ ครับก็คือมันมีพี่น้องประชาชนเขาฝากถามมาเลยครับว่า
พี่ใช่ครับ
การตั้งจุดตรวจวัดควันดำที่ตรงนี้น่ะ เป็นไปตามกฎและระเบียบหรือไม่นะครับท่านนะที่ตรงนี้นะครับ ปกติแล้วจะต้องมีเจ้าที่กรมการขนส่งทางบกตรวจร่วมใช่หรือไม่
พี่ไม่ต้องไปถามร้อยเวรพี่นะครับ
อ๋อจะไปถามร้อยเวร
ครับพี่
อ๋อครับครับอันนี้ที่ผมมานี่คือว่ามาตามคำที่ครับครับนี่อธิบายก่อนนะว่าครับเขาไม่ตอบนะ
ไม่รู้พี่ไปหาร้อยเวร
พอมาเห็นผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย คือเจ้าที่ตำรวจ <coughs> ก็บอกว่าจะเลิกด่านแล้วนะครับนะ เนี่ย ต้องอธิบายให้พ่อพี่น้องได้เข้าใจก่อนนะครับ ว่าเส้นนี้เนี่ยนะครับ เป็นเส้นถนนวงแหวนนะครับ ซึ่งมีรถบรรทุก นะครับ ขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ผ่านเส้นนี้เยอะมากนะครับนะ เนี่ย ตอนนี้เจ้าที่เก็บกลวยแล้วครับ บอกว่าเลิกด่านแล้วนะครับ พอดีผมผ่านมาเจอนะครับ ก็เลย พาพี่น้องลงมา แวะชมนะครับ การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจนะฮะ เพราะว่ามีพี่น้องประชาชนผู้ที่ใช้รถบรรทุก นะครับร้องเรียนผ่านเพจนักรบด่านเถื่อนเยอะมากนะครับนะ ก็เลยพา พี่น้องลงมาแวะชมนะครับ แต่ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ เก็บด่านแล้วครับนะพอผมมายืนถ่ายทำ ก็เป็นอันว่าไม่มีการตรวจบัตรนะครับ เนี่ย ก็เก็บสิ่งของนะครับ นะเมื่อกี้ท่านผู้กองยศผู้กองนั้นน่าจะเป็น เจ้าที่หัวหน้าด่านนะครับ เนี่ย ก็ ตำรวจท่านนายนี้ก็คือบอกว่าเก็บแล้วนะครับนะเลิกแล้วนะ นี่ก็คือ หัวหน้าด่านนะครับ นี่ก็คือท่านผู้กองนะ ท่านก็สั่งให้ลูกน้องท่าน เก็บด่านเป็นที่ร้อยนะครับนะ เราก็ไม่อยากจะสอบถามอะไรมากเพิ่มเติมนะครับ ก็เอาตามที่พี่น้องเขาฝากถามมาแล้วก็ร้องเรียนมาก็แล้วกันนะครับนะ เรามาดูแล้วก็ มาสอบถามให้เรียบร้อยแล้ว ขั้นเบื้องต้นนะครับ พี่น้องนะ ถูกผิดก็ว่ากันไปตามกฎหมายนะครับ ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันหมดนะครับ ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายนะครับ ท่านใดทำผิด ก็ต้องยอมรับผิดเสียค่าปรับตามกันไปนะครับ ก็นำไปปรับปรุงแก้ไขนะครับ ก็ตามนั้นแหละครับพี่น้องนะ ก็ตอนนี้ก็คือเจ้าที่เขา เก็บด่านเป็นที่เรียบร้อยนะ พอเห็นผมลงมาถ่ายทำ ก็เก็บด่านเลิกด่านนะฮะ คือบังเอิญนะครับพี่น้องผมผ่านมาเจอพอดีแล้วก็ด่านตรงนี้ มีพี่น้องประชาชนเขาร้องเรียนมามากนะ ที่ใช้รถบรรทุกนะ ด่านวัดควนดำนะ เนี่ย ก็สงสัยกันมาเยอะนะครับนะ รายละเอียดบางทีข้อมูล เราก็ ยังไม่มีเยอะมากสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวต้องไป ดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งว่า ด่านควนดำ เกี่ยวกับเรื่องเอกสารหลักฐานมันมีต้องปฏิบัติแบบไหนบ้าง1 2 3นะครับ เดี๋ยวต้องปรึกษาทางทีมกฎหมายแล้วก็ทีมทนายความของพวกเรานะครับพี่น้องครับ ครับสำหรับรายนี้ก็ คงจะฝากไว้เพียงแค่นี้ครับพี่น้องนะ ก็ ครับผมก็ ขอบคุณท่านทุกเสียงทุกสายที่เข้ามารับชมนะครับ รักทุกท่านคิดถึงทุกคนนะครับนี่คือสโลแกนของคุณธนพัฒน์อุดมพันธ์ แต่ตอนนี้ไปติดอยู่ที่เชียงใหม่ครับพี่น้องนะ แต่ก็อย่าลืมกดติดตามกันไปนะครับพี่น้องครับ รักทุกท่านคิดถึงทุกคนขอบคุณและสวัสดีครับ